คุณตีครับ สวัสดีครับคุณตีประดับ
ไหนเงินอ่ะ
อ๋อ พอดีคุณสุบอกว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้คลิปต้นฉบับจากคุณตรีเนี่ย เราอาจจะจ่ายเงินให้คุณไม่ได้นะครับ
มันจะมากไปแล้วนะ แบบนี้เล่นแง่กันนี่
คือ คุณสุไม่เชื่อใจคุณนะครับ
ฉันต่างหาก ที่น่าจะเป็นคนไม่เชื่อใจคุณนายนั่นสี่ปีก่อนมันก็หลอกฉันมาแล้วทีหนึ่ง
คุณสุหลอกคุณตรีเรื่องอะไรล่ะครับ
ก็เรื่องคลิป
คุณตรีไม่ต้องเป็นห่วงนะครับพอดีว่าผมทราบแล้วครับว่าเรื่องคลิปเมื่อสี่ปีก่อนเนี่ยคุณสุภางเนี่ยเป็นคนปล่อย ใช่ไหมครับ
ก็ใช่น่ะสิ รู้แล้วยังจะถามอีก
ถ้าอย่างนั้นก็หมายความว่า คุณสุภางเป็นคนปล่อยคลิป ทำให้คุณย่าต้องตาย นี่ผมเข้าใจถูกใช่ไหมครับ
อืม
ถ้าอย่างนั้นคุณตรีประดับ ก็เป็นคนแอบถ่ายคลิปนั่นด้วยตัวเองใช่ไหมครับ
เดี๋ยวนะ ไม่ใช่เรื่องของคุณสักหน่อย คุณจะรู้ไปทำไม เงินน่ะอยู่ไหน ว่าไงคุณเงินอยู่ไหน
ไม่หลงกลเลยนะพี่ตี เรื่องแผนสองไหมคุณ
คือคุณสุบอกมาว่าถ้าคุณตรีไม่ยอมรับว่าเป็นคนแอบถ่ายคลิปนั่น เกรงว่าเราจะให้เงินคุณไม่ได้นะครับ
อะไรของพวกคุณเนี่ย
ก็แหม คุณตรีลองคิดดูสิครับ ถ้าเกิดว่ามีคนเอาคลิปขึ้นมาขู่แล้วบอกว่าเป็นคนแอบถ่ายอีก แบบนี้ คุณสุก็แย่นะสิครับ
พวกคุณนี่มัน ว่าไงคุณนายเขี้ยวลากดินจังเลยนะ
แกพูดอะไรของแกเนี่ย
อ้าวก็คนของคุณนายบอกจะไม่ให้เงินฉัน ถ้าฉันไม่ส่งคลิปต้นฉบับให้ฉันถามจริงเถอะคุณนาย จะเอาคลิปต้นฉบับไปทำอะไร บอกฉันมา
แกว่าอะไรนะ มีคนของฉันไปเอาคลิปอีกเหรอ แล้วไม่เอาเงินไปให้ด้วย ไม่มีทางอ่ะไม่มีทางเด็ดขาด
งั้นเหรอ
ฮัลโหล
คุณเป็นใคร อีคุณนายบอกว่าไม่ได้ส่งคนมา ว่าไงคุณ
ผมเป็นเลขาของคุณพีมครับ
อะไรนะ
สารภาพความจริงมาได้แล้วครับ คุณตรีประดับ เฮ้ย เอาไงต่อดีคุณ
นั่นสิ เอาไงต่อทีเนี้ย
เคยเกลียดเธอเท่าไร ก็รัก
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ